เจริญสุขเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน อาตมาภาพพระมหาประเสริฐศักดิ์ปัญญาประสุโต เจ้าอาวาสวัดสะเพง ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา โอกาสนี้อาตมาภาพขอขออนุโมทนาเจริญพรขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับพุทธศาสนิกชน ที่ร่วมอุปถัมภ์และมาร่วมงาน นมัสการพระบรมสารีริกธาตุเทปูนหล่อพระพุทธชินสีศากยบรมศาสดา ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นงานประจำปี
น้ำผึ้งเจ้าค่ะ
ซึ่งสำเร็จลุล่วงไปแล้วด้วยดีนั้น อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาเจริญพรขอบคุณ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่ร่วมอุปถัมภ์ก็ดี ที่ร่วมงานก็ดี ซึ่งงานนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด้วยความร่วมมือของหน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชน โดยเฉพาะ โครงการ ส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริด ได้รับความอุปถัมภ์ อย่างดี ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ และก็ขออนุโมทนาบุญ พุทธศาสนิกชนที่มาร่วม ตั้งแต่เริ่มต้นในการก่อสร้างก็ดี ในร่วมในการเทปูนหล่อองค์พระก็ดี ก็ต้องขออนุโมทนาเจริญพรขอบคุณ งานนี้ ซึ่งการก่อสร้างนี้ ได้ ดำเนินการเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น การก่อสร้างยังยังมีต่อ และก็ยังต้องเพิ่มเติมอีกมากมาย เพราะนั้น ท่านที่ ได้มาร่วมงานในคราวครั้งนี้ก็ดี อย่าที่ได้ไม่ได้มาร่วมก็ดี ก็ยังมีโอกาสที่พี่น้องทั้งหลายจะได้ร่วมกันก่อสร้าง ร่วมกัน อุปถัมภ์ การก่อสร้างโครงการก่อสร้างพระพุทธชินสีศากยบรมศาสดา หรือหลวงพ่อใหญ่นี้ ซึ่งเป็นพระที่ใหญ่ที่สุด ด้วยซึ่งหล่อด้วยปูน คงจะใหญ่ที่สุดในอำเภอพิมาย เพราะนั้นก็ต้องขออนุโมทนาพี่น้องทั้งหลาย มาร่วมกันเทปูนหล่อพระ มาร่วมกันเทปูนก่อสร้างอาคาร หรือร่วมกัน ด้วยปัจจัยในการอุปถัมภ์หรือการก่อสร้าง ได้ตลอด จะเป็นเจ้าภาพ ถวายปูน ถวายอิฐหินปูนทราย หรือจะเป็นเจ้าภาพเสา จะเป็นเจ้าภาพสีทาองค์พระ หรือพี่น้องประสงค์จะทำกุศลร่วมในจุดใดก็ต้องขออนุโมทนา โอกาสนี้อาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนาในกุศลผลบุญที่พี่น้องทั้งหลาย มาร่วมในการเทปูนหล่อพระ ในร่วมงานและร่วมงานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณพระเกศมาลาขององค์สมเด็จพระพุทธชินสีศากยบรมศาสดา ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนร่วม งานเป็นจำนวนมากอาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนาเจริญพร ในกุศลผลบุญของท่านทั้งหลายโอกาสนี้อาตมาภาพ ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตน รัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และบารมีของพระพุทธชินสีศากยบรมศาสดาโปรดจงอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้ประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนขออนุโมทนา
พี่น้องที่มาร่วมอนุโมทนาวัดยังไงก็อย่าลืมของชำร่วยปลุกเสกมาเรียบร้อย เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดจะให้หลวงปู่เณรทำพิธีเสกอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อแจกเป็นของชำร่วยสำหรับพี่น้องที่มาร่วมอนุโมทนา นะครับกับการสร้างพระใหญ่ นะครับถ้าท่านจะดูว่าเป็นของจริงของแท้ต้องมาดูที่โมเดล นะครับหรือภาพจำลอง ภาพจำลองตรงนี้นะครับทำให้การเสร็จแล้ว
เดี๋ยวสักครู่ มาหรือยัง ของ พิชิต มาเออกำลังมา เออเดี๋ยวยังไงแล้วเชิญจะกลับบ้านกลับช่องทานก๋วยเตี๋ยวกันเด้อก๋วยเตี๋ยวฟรีนี่ ก๋วยเตี๋ยวป้าทองจบก๋วยเตี๋ยวอร่อยสี่แยกใจงามเนี่ยบริการฟรีมาเป็นเจ้าภาพลงทานมากินได้เลย
ตอนนี้มีคุณยายทองพูนส่งกลางและครอบครัวหนึ่งร้อยบาทสุกัญญาดีงามสองร้อยบาทรัตดาวันปัตตาสองร้อยบาทนงนุช กลางสองร้อยบาทนางสาครดาสกาด ห้าสิบบาทครูสุรพงษ์ครูเรนูสุขเกษมห้าร้อยบาท พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะให้ศีลรับพร นะครับแล้วก็ รับศีลรับพรเสร็จพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็จะ นำอัญเชิญนะครับพระบรมสารีริกธาตุซึ่งจะต้องไปบรรจุที่พระเกศมาราม ขอนำเรียนให้พี่น้องปู่ย่าตายายพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้รับทราบสำหรับกำหนดการวันนี้ซึ่งเป็นวันมาฆบูชามหามงคล โดยพระโพธิวรญาณกิติมศักดิ์นะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอพิมายได้ความเมตตานะครับมากล่าวสัมโมทนีนะครับโดยลำดับขั้นตอนสำหรับวันนี้หลังจากที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะครับ หลวงพ่อพระเดชพระคุณก็จะนำพี่น้องชาวพุทธประกอบพิธีการเวียนเทียนอันนี้ขอเรียนชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบถึงลำดับขั้นตอนนะครับลำดับแรกก็คือ พิธีกรนะครับเชิญ ก็จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อัญเชิญไปบรรจุที่พระเกศมาราม ทยอยมาเรื่อยๆถ้าพระคุณเจ้ามีโอกาสอาราธนานิมนต์ด้านหน้าพระบรมธาตุเจดีย์ครับ คุณเจ้าโอ้ตอนนี้พี่น้องไปรอแล้วรอขึ้นแล้วนะครับโอ้รอขึ้นไปเทปูนวันนี้เทเทอิฐนะครับหกกระสอบด้วยกัน
ครับผมสวัสดีครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทองเดี๋ยวเดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะนำ นำนำไทย
โทษครับโทษครับ
พี่น้องนะครับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่พระเกศมาลาพร้อมด้วยแก้วแหวนเงินทองนะครับแก้วแหวนเงินทองไปบรรจุเอามาอีกแล้วนะครับ มาผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาโรงเรียนนะครับ ตรงกลางเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสี่นะครับ บ้านคำม่วงตำบลญาติหลวงอุทิศให้พ่อเพชรเมฆ ซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับตอนนี้เพชรมาส่งซองกันแล้วเดี๋ยวจะหมดนะครับ เพราะว่าจะเงินสามร้อยหกสิบเม็ดตอนนี้เหลือเพียงแค่
อิติสา